บ้าง แล้วมีความรู้สึกยังไงต่อเพลงเพลงนี้ ค่ะ ขยับไปอันด้านหน้าก็ได้ลูก ลืมไมค์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เต็มที่เต็มที่เต็มที่ โอเค เชิญ
ครับ
เดี๋ยวครูจะเปิดเพลงให้
ผมชื่อชายวิสัยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิศักดิ์หลักมั่นครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรทิชาศรีสุนทรค่ะ
มาทำอะไรคะ
นี้พวกเราจะมา แต่งเพลงด้วย AI นะครับ เอา
เอาดังๆหน่อย
วันนี้เราจะมาแต่งเพลงด้วย AI ค่ะ
ได้ชื่อเพลงว่า
เธอเป็นใครที่เคยอยู่ข้างฉันครับ
เหตุผลที่นักเรียนแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร
เพื่อ present ครับ
ไม่จะเอาสื่ออารมณ์ยังไงคะ
เศร้า เศร้าแล้วก็คิดถึงอะไรประมาณนี้ค่ะ
รัก
เพลงไหนมีความรู้สึก เศร้าเพลงนี้เกี่ยวกับความรู้สึกเศร้าอกหักไหม
เกี่ยวครับ เพราะว่ามัน คนเก่าของเด็กหญิงแจมมี่
นักเรียนใช้ AI ตัวไหนบ้างในการสร้างสรรค์ชิ้นงานชิ้นนี้
ซูโม่ซูโม่
ซูโน่อย่างเดียวใช้ได้ใช้ ChatGPT ด้วยไหม ไม่ได้
โอ้โห
ซูโน่ตัวเดียวจบเลยได้บทเพลงหนึ่งบทเพลง มาฟังดูซิ
โอ้โหดอกหวานเจี๊ยบ
โอ้ พอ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 
ไปฟังนั่นไปฟังนั่น
โอ้ อืม อันนี้เป็นตัวอย่าง เออ เพื่อนๆตบมือแล้วรอ กลุ่มไหนอยากออกมาโชว์ผลงานตัวเองอีกขอบคุณค่ะ พึงพอมาก กลุ่มไหนเอ่ย กลุ่มไหนคะอยากมาโชว์ผลงานตัวเองเชิญเลย ของหนูเพลงไหนเอ่ย โป๊ซีกลางนางก้อยเลย ซุ่มก็ซุ่มบาทเหนียว ดูนะดูนะโอ้หลายกลุ่มเลยเสร็จหมดทุกกลุ่ม ผ่านไปแล้ว เอา ลองฟังกลุ่มนี้ดีกว่า ปาณัฐพงศ์ รักใต้แสงเทียน แสงดาวไง <laughs> เชิญ present ให้เพื่อนฟังหน่อยเพลงนี้เป็นมาอย่างไร นะคะ สื่ออารมณ์เพลงแนวไหน มีปัจจัยไหนบ้างที่ทำให้สร้างสรรค์ชิ้นงานนี้ขึ้นมา ลักษณะเพลงเป็นแนวไหน ใครจะเป็นคน เดี๋ยวนะโอเค
สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูประจำวิชาและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ แต่งเพลงด้วย AI ค่ะ ชื่อเพลงมีชื่อว่ารักใต้แสงดาวค่ะ เป็นเพลงแนวโรแมนติกค่ะ
อุ้ย
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
โอเค
พอ ดวงดาวบางดาวบนทางที่ก้าวเดิน ความรักกันที่มีให้กัน เอา ดนตรีนอนมานานมาก AI ไหม
ถ้าเปิดทั้งเพลงคงยาวมากเลยนะ พร้อมไหมคะโอเคค่ะเพลงนี้
เพราะค่ะ
โอเค ทีนี้แต่ละกลุ่มครูเชื่อว่าโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ แต่ละกลุ่มครูเชื่อว่าทุกคนแต่งได้ดีหมดทุกคนเลย แต่ตอนนี้ เรามาสู่ AI มีความสามารถแล้วเราก็มีความสามารถในการสร้างสรรค์ให้เขา สร้างสรรค์ในแนวที่เราอยากจะให้เป็นใช่ไหมคะสื่ออารมณ์ของคนแต่ง คนที่กำกับคนที่ มอบคำสั่งให้เขาว่าเราอยากได้อารมณ์แนวทางไหนเพลงสไตล์ไหนสไตล์ป๊อปสไตล์แจ๊สก็ว่าไปทีนี้ ในเพลงของเราเราลองเปลี่ยนขั้วสิ เปลี่ยนขั้วเปลี่ยนขั้ว เมื่อกี้เป็นคลาสสิกของ วลิศลาเป็นคลาสสิกลองมาเปลี่ยนแนวเป็นเพลงป๊อปดูหมอลำก็ได้ เพลงหมอลำหรือว่าเป็นเพลงสนุกสนานมากขึ้นใครเศร้าก็เปลี่ยนในทางเปลี่ยนกลับด้านลองดูสิคะลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไง มีความแล้วนักเรียนเห็นความแตกต่างไหม เห็นความแตกต่างของอารมณ์หรือเปล่าในเนื้อหาเดียวกัน ในเนื้อหาเดียวกันแค่เปลี่ยนสไตล์เพลง ของณไพศาล เมื่อกี้เป็นสไตล์ไหนเอ่ย
สไตล์หมอลำลูกทุ่ง
หมอลำลูกทุ่ง โอ้ไม่เสียดายนะไม่ได้ฟังของณไพศาล ถ้าเราอยากฟัง น้องณไพศาลเป็นตัวไหนเอ่ยมาดูมาฟังที นี่ เป็นหมอลำลูกทุ่งไหม รักจริงหรือรักจัง นะคะ โอ้ กว่าจะได้นิเทศป่าไปครึ่งชั่วโมง
ประเด็น ตกน้ำชวนไปนั่งกินส้มตำ
พอหอมปากหอมคอ เมื่อเราเปลี่ยนสไตล์แล้วก็ ทีนี้ ถึงขั้นสุดท้ายแล้ว นักเรียนเห็นอะไร บ้างจากที่นักเรียนได้ทำมา นักเรียนได้อะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวนักเรียนส่งผลงานในคลาสรูมให้คุณครูนะคะ ทีนี้ เรามาสรุปกันในขั้นนี้ นักเรียนได้อะไรจาก AI ได้อะไรบ้าง
ได้วิธีการสร้างเพลง แล้วก็ ทำนอง
ค่ะ
อะไรอีกเลย
ได้รู้จักจังทำนองจังหวะใช่ไหมคะ
แล้วก็การใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์
นักเรียนจะไปต่อยอดยังไงได้ นักเรียนจะไปต่อยอดยังไงได้
เอา
แต่งเพลงแล้วนำไปขายได้
นำไปเผยแพร่ในโซเชียล
ใช
ได้เหมือนกับเพลงแรกใช่ไหมเพลงแรกเพลงรักชาติ
่
ทำไมเพลงนี้ถึงดังกระหึ่มขึ้นมา
เพราะว่าเป็นช่วงที่
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ
สถานการณ์ช่วงนี้
สถานการณ์ช่วงนี้
ใช่แล้วมันเป็นสถานการณ์ช่วง สงครามแล้วก็เพลงนี้ก็ดังกระหึ่มขึ้นมานะคะแต่ที่จริงเขาแต่งไว้นานแล้วแต่งก่อนที่จะมีสงครามนะคะแต่เผอิญว่ามันมีตรงนี้ขึ้นมามันก็เลยเพลงนี้ก็เลยดังแล้วก็เหมือน ซูโน่เพลงนี้เป็นผลงานของซูโน่เหมือนกันแต่งได้เหมือนคนร้องไหมคะ
เหมือน
เหมือนทุกวันนี้ AI เก่งมากแล้วก็แต่ว่า AI เราจะเอา AI มามีอิทธิพลในตัวเราได้ไหม ได้ไหมคะถ้าใช้เกินไปมีข้อเสียไหม มี เราจะใช้ยังไงให้ AI เป็นตัวช่วย เป็นตัวช่วยเป็นตัวเสริมจินตนาการให้เรานะคะ เป็นตัวช่วยให้เราคิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้นแต่ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในการเรียนรู้ ถ้าเรายิ่งใช้มากมันจะเป็นผลเสียกับเรา ทีนี้ ต่อไป แบบทดสอบหลังเรียนจากครูจะมีแบบทดสอบหลังเรียนให้นักเรียนทำนักเรียนเข้าไปทำใน Classroom เปิด Classroom ขึ้นมา เปิด Classroom แล้วเข้าไปที่สื่อนะ สื่อตัวนี้ค่ะสร้างสรรค์งานดนตรีเห็นไหม ครูเอาไว้ใน Classroom ให้นักเรียนดูแล้ว นักเรียนไปที่กิจกรรมอันนี้มีจุดประสงค์ให้เรียนรู้นะคะมีเนื้อหา มีเนื้อหาสาระสำคัญมีนักเรียนเรียนอะไรบ้างมีความสุข มีความเศร้ามีความโกรธมีความสงบอารมณ์เพลงที่นักเรียนเรียนไปเมื่อกี้ องค์ประกอบของเพลงมีอะไร ทำนอง ฟังตัวอย่างนะคะ จังหวะ ความกลมกลืนของดนตรีนี่คือองค์ประกอบของเพลงต่อไป นี่เป็น AI ที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ในนี้นะคะต่อไปเป็นกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องได้ทำ นักเรียนสามารถฟังตัวอย่างจากตรงนี้นักเรียนกดฟังเลยนะคะกดฟังแล้วก็มีเสียง อันนี้โรแมนติกไหม อันนี้ก็สื่ออารมณ์ของเพลงได้เหมือนกัน ทีนี้มากิจกรรมที่สองนี่เพลงที่นักเรียนแต่ง เอาลงเลยนะคะเอาลงในนี้เลยในนี้มันจะเป็นทำนองแต่อันที่นักเรียนแต่งใช้โซโน่มันมีคำร้องด้วยเนาะอันนี้จะเป็นทำนองดนตรีเพลงนักเรียนสามารถสร้างสรรค์ในนี้ได้อีกชิ้นงานหนึ่ง ในนี้อีกแล้วก็สามารถกดสร้างเขียนชื่อ แนวแรงบันดาลใจลงไปว่านักเรียนอยากได้แบบไหนอารมณ์ประมาณไหนแล้วก็คิดสร้างสรรค์ มันจะขึ้นในจังหวะนี้แล้วนักเรียนสามารถมาฟังตรงนี้ได้ มาเลือกตรงนี้แล้วฟังได้สุดท้ายนี้ จากกิจกรรมที่เราเรียนมาหาให้นักเรียนทำแบบทดสอบ5ข้อ เห็นไหมคะอยู่ด้านท้าย มีช้อยอยู่3ข้อ A B C อันนี้คุณสร้างขึ้น AI ให้มา3ข้อ โอเคครับเยี่ยมมาก ถึงช้าเดี๋ยวก็ส่งเนาะโอเคเยี่ยมมากลูก โอเคทำแบบทดสอบเลยค่ะ5ข้อใครเสร็จแล้วแคปหน้าจอส่งครู เพราะว่าตอนนี้ยังลงฐานข้อมูลไม่ได้นะคะ ใครได้กี่ข้อนะคะแคปหน้าจอจำนวนคะแนนแล้วก็ส่งในคลาสรูมหรือส่งในไลน์กลุ่มก็ได้ พร้อมกับบอกชื่อของนะ ในไลน์กลุ่มได้กี่คะแนน ในชั่วโมงนี้เราก็ได้สร้างสรรค์ชิ้นงาน ในชั่วโมงต่อไปเราก็จะมา สร้างสรรค์ชิ้นงานบทเพลงจากโน้ตใช่ไหมคะจากโน้ตที่นักเรียนได้เรียน ดนตรีไทยมีอะไรบ้าง ในภาคเรียนนี้เราก็จะฝึกซ้อมเรื่องดนตรีเรื่องขลุ่ยม.2 จะต้องเป่าขลุ่ยได้1เพลง โอเคในชั่วโมงนี้พอแค่นี้แล้วก็ เราไป ต่อชั่วโมงถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดลงนิ่ง นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะแล้วเจอกัน